ไปต่อยกันไม่ได้เลย
ครับได้หายใจแล้ว
มาเดี๋ยวพี่น้องเข้าไปไอพี่เอาไปดิ
ดีแล้วครับอาจารย์
เอาไป
ผมเชื่อว่าเร่งมาเร่งรอยร่างกาย
มวยหายอย่างแม่งเอาแต่ยก
เออ
ตายตาย
โอ้ก็ไปเสียลูกเมาแล้ว โอ้ดีแล้วดีแล้วดีแล้วเยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้วโชว์เยี่ยมแล้วสุดยอดแล้วเป็นไงพี่หลองเอ้ย
เออก็ถือว่าตัดสินดีนะ
ครับ
ก็ถือว่าตัดสินดีอยู่ครับ
ไปโดนลูกเมาเนาะ
ก็มันเอ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวครับ
ยกสองอะ เอาเอาออกหน่อยเอาออกหน่อยเอาออกหน่อย
ก็ก็ถือว่าก็ถือว่าโอเคครับ
ก็โอเคเนาะ
ครับ เพราะว่าการตัดสินก็ถือว่าโอเคครับ
ครับ ครับผม ก็เราโดนเมาลูกสอง
ครับ ครับ
ยกสอง
มันก็ชูใครก็ได้ครับ
ครับ
ชูแดงก็ได้น้ำเงินก็ได้ครับ ก็สูสีครับ
นี่ก็เป็นมุมมองจากพี่หลอง
แต่ถามว่าชูเสมอนี่ก็ถือว่าโอเค ในมุมมองผม
มุมมุมมองส่วนตัวมีมีเอียงมวยตัวเองไหมพี่หลอง
ไม่อะไรนะครับ
มีมีเอียงว่าไอ้ยมวยเราน่าชนะไหมอะไรเงี้ย
ก็ก็มีบ้างอยู่ครับ
อันนี้ส่วนตัวส่วนตัว
ส่วนส่วนตัวก็มีบ้างอยู่ครับ
ก็มีในใจเนาะ
ครับเพราะว่าน้องมันก็ได้ลูกเตะซ้ายลูกทรงมวยลูกเมาอีก
จังหวะไล่เข้ามาด้วยอะไรเงี้ย
จังหวะไล่ปุ๊บแล้วก็ได้ลูกเมาอีกครับ ก็เสียดายอยู่
อ่าแต่ว่าในส่วนกรรมการเสมอเราก็โอเค
ก็ถือว่าโอเคครับ ก็ยังให้เครดิตกรรมการอยู่ก็ถือว่าโอเค
ครับผมก็
ถ้าถ้าชนะพี่หลองได้เท่าไหร่
อะไรนะครับ
ถ้าชนะได้เท่าไหร่นี่
ถ้าชนะก็ได้หลายหมื่นนะครับเพราะว่าผมผิดมวยหมดทุกคู่เลย
อ่าโอเค สู้ต่อไปครับพี่หลองอยู่อย่างเดียวอ่ะ
ครับผม ดีแม่งไม่ชูสวย
อ่าพี่แว่นสัมภาษณ์เลยพี่แว่นวันนี้ผมไม่ได้ดูขออนุญาตให้พี่แว่นสัมภาษณ์ให้หน่อย
ครับผม อืมนะ
มาไม่ทัน
ก็ถือว่าหยุดไปกี่เดือนน้องชาย
ครับ อ่าห้าเดือนครับ
ห้าเดือนโอ้โหดูเหมือนจะยุบแต่ไม่ยุบนะเร่งขึ้นมาได้อยู่นะ
ครับ ครับก็
โอ้โหคิดว่าจะหมดไปปลายไม่หมดนะเมื่อกี้
ฝึกซ้อมดีครับ
อันอันนี้โดนเมาก่อนใช่ไหม
โดนเมาก่อนช่วงยกสองครับ
จะยกสองเมาโดนยังไงน้อง
โดนโดนศอก โดนศอก
ไอตอนที่โดนเนี่ยคิดว่าคิดว่าเราจะกลับมาได้ไหม
โดนศอก
ได้ครับได้
แต่
พอพอหลังจากนั้นพอพอพอเราโดนปุ๊บพอพลาดแล้วเนี่ยเราไล่เอาคืน
ใช่ครับ
มั่นใจว่าที่ผ่านมาเอ่อหลังจากที่โดนแล้วเราไล่มานี่ ผ่านไหมในความรู้สึกส่วนตัว
ก็ได้ต่อยเมาต่อย
ก็ได้เมาคืนเหมือนกัน
ใช่ก็ได้เบาคืนอยู่
ได้ต่อย
ครับ แต่ว่าแต่ว่ายกสี่เรามามาถอยไปนิดนึงตามตามที่ดูนะ
ครับตอนนี้ แต่ยกห้าลูก
อ๋อพี่แม่มาถอยด้วยนะ
ครับผม
อ๋อ
ยกสี่ถ้าถ้าเราเดินอัด
ลูกแยกไม่ขาดลูกนั้นเขาเขาเตะก่อนน่าจะโดนหักคะแนนมา
ถ้าเดินอัดสักสักหน่อยนึงผมว่า
อ๋อ
ผมว่ามีโอกาสชนะ
เอาตรงเนี้ยนิดเดียวตรงนี้
ใช่ใช่ครับ ต่างคนต่างเมานะก็หายกันอยู่แล้ว
อืมอืมอืมแต่ว่าแล้วยกสุดท้ายมันไม่มีอะไรด้วยเนาะ
ใช่ครับ ยกสุดท้ายก็ แต่ใช่
อืม
กรรมการ
แต่แต่เขามาโดนเตือนยกห้าด้วย
อ๋ออ๋อ
ก็นึกว่าจะจะผ่านก็ยังไม่
อ่ะน้องวันนี้ถือว่าเยี่ยมเลยพลาดไปก่อนแต่ก็ไล่มาจนเรา
ครับ
กองเชียร์ก็ถือว่าได้ใจเลยวันนี้ฝากอะไร
ครับ
ได้ใจครับ
ถึงแฟนมวยหน่อยครับน้อง
ครับก็ฝากขอโทษ FC ทุกคนนะครับว่าวันนี้ทำเต็มที่แล้วครับ
หลังเกมภูมิใจไทยนะครับ
ก็ผมก็เต็มที่ทุกไฟต์ครับ เดี๋ยวก็จะชกให้สนุกประทับใจเป็นมวยตลอดไปครับ
อื่นไหมอื่นไหมอื่นไหม
อีกสักอีกสักรอบไหมอีกสักรอบไหม
ก็แล้วแต่ทางโปรโมเตอร์ครับ
อ่าโอเคครับน้องเป็นกำลังใจให้ครับผม
อ่า ครับผม
ขอบคุณมากครับพี่แม่
ครับครับจะเป็นหลังเกมภูมิใจไทยนะ พี่หลองก็โอ้ยโบกจนปวดแขนพี่หลองบอก เอาโชคดีแล้วโชคดีแล้วโชคดีแล้วเอาเอาดีแล้วเยี่ยมแล้ว
ดีนะครับ วันนี้ก็ แต่จังหวะจังหวะยกสองเราก็เมา แต่คือว่าจังหวะเราเราไปก้มด้วย
ครับ
มันมี มันมีที่ว่าเองไปก้มเขาก็ยัดไส้เขาได้ส่งเองไปก้มเกินแค่บอกให้ขวางหน้าตอนอยู่ค่ายก็ถือว่าต่อยดี แล้วก็ชื่นชมกรรมการชุด ช่องนี้เลยนะครับเพราะถือว่าตัดสินดีครับ
กรรมการเวทีรังสิต
ครับ ถือว่าตัดสินให้เครดิตดีครับ
ครับ แล้วลูกพี่เสียแขกโทรมาว่าไงบ้างครับ
ลูกพี่บอกว่าต่อยดีแล้วก็ให้กำลังใจน้องสู้ต่อไป
ครับ
แล้วก็ลูกพี่ก็ฝากไอ้ขอบคุณกรรมการด้วยครับ
ครับ
ครับผม
ก็ถือว่า โอเคเนาะก็ต้องเสมอก็ต้องให้เครดิตกรรมการเขา
โอเคเอาใหม่หยุด หยุดไปนานด้วยครับ
ครับผม แล้วน้องก็หยุดไปสี่ห้าเดือนก็มี
ครับ เกือบเสียเงินครับ
มีผลอยู่นะ
ไป เอาละเพื่อน
ผลประกอบการเป็นไงพี่หลองอ่ะ
ผลประกอบการเสียสามคู่ครับหมดดาก
แฮตทริกเลยอ่ะ
แฮตทริกครับ
โอ้โห
ครับผม
มุมมองของพี่หลองนะครับ
ก็มั่นใจอยู่ครับ แต่ก็ชื่นชมกรรมการครับ เขาก็ตัดสินดีให้เครดิตกรรมการ และลูกพี่ก็ฝากขอบคุณกรรมการด้วยแบบว่า ชื่นชมตัดสินได้ดี
อ๋อครับแต่แต่ว่าฉลองมันดูเหมือนจะมั่นใจมากเป็นพิเศษเลย
ครับผม ก็ก็มั่นใจอยู่ครับ
หมดยกสุดท้ายนะ
หมดยกท้ายก็ตังแต่คือว่ายกห้าเราก็ไม่ได้ออก
คือคือคือทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้นเพราะเพราะว่าน้องน้องเขาได้ได้อะไรบ้าง
ก็ที่ว่า ยกนั้นมาได้ได้ได้ยำคืนไหมไล่ไล่ต่อยหมัดได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่เขาก็รับหมัดเหมือนกันครับ
อ๋อได้ได้ได้ยำคืน
เขาก็ยืนรับหมัดเราอยู่ชุด
ไล่
เออ
หนึ่ง
แบบว่าคือว่าเราได้ลูกแบบว่าเดินอัดอย่างนี้ไหมครับ
เออเออ ยกยกสี่ใช่ไหม
ครับ
ที่พูดถึงเนี่ยยกสี่นะไอ้ที่ที่ได้ได้ยำเขาอ่ะ
เอ่อช่วง ช่วงยกสามแล้วก็ยกสี่ยกสามใช่ครับยก
อ๋อยกสามเลยยกสามเหรอ
คือว่าได้ลูกเดินลูกต่อยหมัดอะไรนี่ครับ
สาม
ผมก็
อ๋อ
เราก็อาจจะเมาตอนแรกๆครับก็
ยกสองยกสองคือพูดง่ายๆว่า
โดนศอกก้นเตี้ยครับ
ได้คนละยกแหละอ่ะ
ครับ
ก็ขอชื่นชมนะครับลูกพี่ก็ฝาก
เออ อ่า เอาละครับ นี่คือมาฉลองนะครับ
ฝากมาขอบคุณ
ผมยอดมวยเลยนะครับ
ตัดสินดี
ยอดมวยจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะอ่า
ไปถามทั้งหมด.